ดุกดุยดุกดุย
เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะ เออ
นกกระปูดสูดกลิ่นควันชุย
ว่ามันเป็นยังไง
แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอม
มา มาดูเงินรางวัลร้วมนะ
เสียจนแก มตุย
โอเค
ดุกดุยดุกดุย นกกระปูดสูดกลิ่นควันชุย แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมเสียจนแก้มตุย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก๋าคมทีวีนะครับ โอเค วันนี้ จะมาเล่น Caishen Wins กับทุน หกสิบ บาทนะ อ่ะ เป็นไงบ้างครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย โอ้ เก๋าคมมัวแต่ไปดูบอลยูโรนะ โอ้โห แบบ กำลังมันเลยทีเดียว โอเคก็วันนี้มากับทุน หกสิบสอง บาท แล้วก็เบสสี่บาทมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า อ่า วันนี้มีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆชาวเก๋าคมเล่นด้วยนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย อ่ะ ก็ยังเงียบอยู่นะ โอเค ก็เออ มีเรื่องหนึ่งก็ฝากด้วยนะครับ กลุ่ม เข้าไปร่วมพูดคุยกันในกลุ่มเก๋าคมทีวีด้วยครับ อ่า ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลย โอเค อ่ะ มาดูกันว่ามันจะรอดหรือจะร่วงนะ กับทุนแค่นี้ เออ ถ้ามันได้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มีแจกนะ เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ชาวเก๋าคมเล่น อืม ตอนนี้ก็มาดูในในเกมเลยดีกว่า โอเค อืม ยังเงียบอยู่นะ เออ มันจะไหวไหมเนี่ย ไหวไหม เพื่อนๆเราไหวไหม ทุนแค่นี้ เออ ถ้าว่ายังไงก็ น่าจะปิดคลิป เร็วนะ <laughs> ผมว่าทุนแค่นี้ เออ ก็เล่นให้ดูหน่อย ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะ บอกว่าให้ผมเล่น Caishen Wins ทุน น้อยให้ดูหน่อย เออ เดี๋ยว นี่ก็จัดให้แล้ว อ่ะ ก็หายกันไปนานนะ เพราะว่า ช่วงนี้เก๋าคม โอ้ไปดูบอลแบบชนิดที่ว่าไม่ได้นอนเลยทีเดียว โอเค อืม ก็รอบสี่ทีมมีแต่แบบ เด็ดๆเลยนะ แต่ว่าทีมใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะ โดนทีมเล็กเขี่ยตกรอบไปเลย <laughs> ม้ามืดค่อนข้างจะเยอะเลยปีนี้ ก็น่าสนุกนะ รอบสี่ทีมสุดท้าย โอเค อืม ใครเชียร์ทีมไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ เออ ส่วนผมทีมผมก็ตกรอบไปที่เรียบร้อยแล้ว เออ อืมโอเคนะ โอ้ scatter โผล่มานิดนึง อืมโผล่มาแบบนี้น่าจะมีลุ้นหน่อยนะ อ่ะตอนนี้ก็ยังอยู่กับ bet สี่บาทนะ โอเควันนี้ก็ เล่นประมาณช่วงเวลาเที่ยงคืนห้าสิบเก้าเอ่อโอ้นั่นไง วินมาแล้วไง เออแปะนอนมาสักที โอเค ก็เข้าไปเรื่อยๆ ตามงบนะเออ ทุนน้อยจะให้แตกเหมือนแบบ คลิปผ่านๆมาก็เป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เออ อืมตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วสี่สิบกว่าบาท โอเคดีกว่าเสียนะ อืม โอเคมันก็น่าสวยนะวันนี้ ก็ช่วงอ่าเล่นช่วงต้นเดือนนะก็กำลังดีเออมันจะแจกมันจะแจก เออ อ่าเก่าคมรู้ไงเออว่าเล่นช่วงไหนมันจะดี ช่วงนี้เออ กำลังกำลังดีกำลังดีเลย ก็มาโชว์แบบเล่นแบบทุนน้อยให้ดูเออมีคนขอมาเยอะแล้วก็คลิป ทุนน้อยเออมีคนดู เยอะมากก็เลย ลองมาเล่นให้ดูเลย โอเค อืม แตกไปดิเออเต็มแถบนะเต็มแถบ อืมจริงฉับจริงฉับ เออก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากติดตามช่องเก๋าคมทีวีด้วยนะครับอ่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถ request เข้ามากันได้เลยพูดคุยกันได้นะ ไม่ต้องกลัวหรอกเก๋าคมไม่กัดหรอก เออ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยๆหน่อยนะเออ อยากให้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน เออว่าดูว่าเป็นยังไงว่าหรือว่าใครเล่นแตกไงก็สามารถมาแชร์กันในกลุ่ม เก๋าคมทีวีได้นะเออ อ่าลิงก์ด้านล่างเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะมันจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ไหวหรือเปล่าเออไหวมาแล้วไง ไหวมาเออถุงอ่างเปามา โอ้โห โอเคก็ยังสวยอยู่นะ ตอนนี้ก็ เล่นไปสักห้านาทีละเออ ยังไม่ไปไม่มายังไม่ขึ้นนะ ก็ยังว่าละทุนแค่หกสิบสองบาทเออ ก็ดูกันนะ ดูกันยาวว่ามันจะ ถึงยอดเท่าไหร่หรือว่ามันจะเสียนะคลิปนี้ ก็ลองจะมีทริคเออมาบอกทริคนะว่าเล่นทุนน้อยว่ามันจะ แตกยังไงคลิปนี้เออ ก็ต้องใจเย็นๆหน่อย เนี่ยจากผมเล่นไปตอนแรกก็เริ่มไปเบ็ดสี่บาทแล้วก็ขึ้นไปหลักร้อยก็เพิ่มไปเบ็ดละแปดบาทนะเออสำหรับ อาแปะเออ ต้องรู้ช่วงเวลาเล่นนะไม่ใช่แบบ จับโทรศัพท์ได้แล้วก็นั่นไง โอ้โหไงไงช่วงเวลามันเออช่วงดึกๆเนี่ยอาแปะมันนอนไงเออโอ้ scatter โผล่อย่างเงี้ย เอาไงต่อล่ะ ยังไงต่อล่ะ โผล่มาอย่างเงี้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะขออีกตัว โอ้โห มาครับเข้า แบบนี้ก็เข้าฟรีสปินแหละครับ เออ สวยงามนะ มา จะลุ้นดีไหมโอเคก็ ลุ้นไปที่ตัวคูณก่อนเออ นั่นไงของฟรีมันไม่มีในโลกไง เออ มันให้ฟรีครับแต่ว่าไปลองไปหมุนตัวคูณปุ๊บติดม่วงปั๊บเออมาเลยครับของฟรีอืม หล่อตาหล่อใจอีกแล้ว มันเป็นยังไงนะอาการมันเป็นยังไงอ่ะคลิปนี้เนี่ย เออ ล่อตาล่อใจมาสองทีแล้วนะ สำหรับ scatter เนี่ย เออเมื่อกี้ก็ ไม่น่าหมุนเลย ของฟรีเพราะว่าผมตอนแรกได้ของฟรีผมชอบจะ กดสตาร์ทไปเลยเออว้าสวยว่ะช็อตนี้ ช็อตนี้สวยครับช็อตนี้สวย ตอนนี้ก็อยู่ที่ อ่า สองร้อยแล้วนะเออขึ้นมาสองร้อยแล้ว bet ละแปดบาท เออมาดูกันว่ามันจะยังไงดี โอเคผมก็ลองซื้อฟรีสปินไปดูนะ โอเค อ่ะ ลองหมุนไปที่ตัวหมุนก่อน โอเคตาม step ของ เก๋าคมเลย เออ มาสลับกันนะสลับกัน ตัวคูณตัวหมุนนะก็ตัวคูณอีกโอเค เสียววะ เออ วันนี้มันจะแจกอยู่วันนี้เออ เพราะว่าของฟรีมันติดบ่วงไปแล้ว ซื้อฟรีสปินก็น่าจะไม่ติดนะ เออเอาแค่นี้พอ รอมันก่อนนะเออ คูณสิบสี่กับเอ่อ กับเท่าไหร่เนี่ยสองฟรีหมุนนะเออมาดูกันว่ามันจะมีอะไรให้ ตื่นเต้นไหม มันจะแตกให้ไหม ก็สำหรับเกมนี้ก็ หมุนก็ได้นะ หรือว่าซื้อฟรีสปินก็ได้นะ แต่ว่าถ้าซื้อฟรีสปินก็แนะนำต้องทุนหนาๆหน่อย เออ แบบทุนเยอะอะ เออ ถ้าทุนน้อยก็หมุนไปเรื่อยๆ หมุนเริ่มจาก bet bet ต่ำๆก่อนอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ค่อยแบบ ถ้ามันได้ก็ค่อยแบบเพิ่ม bet หรือว่าจะซื้อฟรีสปินเหมือนเก่าคมก็ได้ เออ เล่นได้หลายแบบ อ่ะ ตอนนี้ก็มาลุ้นในเกมก่อนนะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้อะไรนะ ว่าซื้อ <laughs> ซื้อฟรีสปินสองร้อยมันก็ให้มาสองร้อยกว่าบาท เออ ยังดียังดี อ่ะ มาลุ้นกัน สองช็อตสุดท้าย มาหน่อยสิ เออ อย่าให้รอนาน โอเค ก็ได้แค่นี้ครับ สามร้อยสามสิบบาท มา ก็ยังบวกอยู่นะ ตอนนี้ก็ เพิ่มไปที่เบ็ดสิบสองบาทนะ อย่างที่ว่ากันไว้ เออ วันนี้เล่นคนเดียวนะวันนี้ นั่งเล่นคนเดียว อยู่ห้องแอร์ช่ำๆ เปิดแอร์ช่ำๆนะมันจะทำให้คุณแบบใจเย็นขึ้น เออ อากาศมันไม่ร้อนไง มา เริ่มที่ตัวหมุนนะ สวยงาม เออ ถ้าว่า ถ้ามันหมุนไป ถ้ามันเข้าไปเรื่อยๆเลย เออ ถ้ามันหมุนไปจนสุดนะ เออ มีสิทธิ์ที่จะแตกอยู่ อื้อหือ เสียวไอ้ตัวคูณนี่แหละ มันชอบติด เอ่อ ตัวคูณนี่แหละ เออ ผ่านไปได้ครับ ยังผ่านได้นะ เออ โอ้ย ใจหายใจคว่ำ เอาแค่นี้แล้วกัน หมุนสิบสองครับ คูณสิบสี่ ไม่กล้าแบบที่จะหมุนเยอะ กลัวมันติดนะ ก็เพื่อนๆ รอบสี่ทีมเชียร์ทีมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ เออ เพราะว่า เออ ผมอาจจะ มีกิจกรรมแจกกับ เออ บอลอะไรเงี้ย เออ จะแจกแบบทายผลอาจจะเป็นทายผลก็ได้ รอดูท้ายคลิปนะ เออ อื้อหือ หน้านี้สวยว่ะ เออ สวยงามครับ รางวัลก้อนโตนะ สี่ร้อยห้าสิบสามบาท โอ้โห ได้รางวัลหมุนฟรีอีก โอ้โห มาว่ะ เฮ้ โอเคว่ะ มันของจริงว่ะวันนี้ ของจริงทีเด็ดเลยนะ เออ โอ้ย คอแห้งว่ะ ก็สำหรับใครที่ ออกไปข้างนอกก็ระวังเนื้อระวังตัวเนี่ยนะ เพราะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่มันกำลังระบาดนะ เออ ป้องกันด้วยครับ ใส่แมสแล้วก็ล้างเจล ถ้าติดมามันก็ลำบากนะ เออ พยายามอย่าให้เป็นอะไรกับตัวเองก็แล้วกัน โอเค อ่ะ เออ โอ้ ฟรีก็จริงครับ แต่มันไม่ให้อะไรผมเลยนะ การหมุนฟรีเนี่ย อ่ะ ห้าร้อยสี่สิบแปด โอเคก็ ขึ้นมานะ ผมก็จะปรับเบ็ดนะ ไปที่เบ็ดละยี่สิบ ลองหมุนไปสักพักหนึ่งเดี๋ยว สักแป๊บเดี๋ยวผมก็จะลองมาซื้อฟรีสปินเหมือนเดิม โอ้โห จาก ทุนหกสิบนะเนี่ย ทุนหกสิบ เออ ถ้าเพื่อนๆ พอก็ควรพอนะ แต่วันนี้อยากเล่นให้มันสุด อยากเล่นให้ดูนะ อยากเล่นให้ดูว่ามันจะ ทุนขนาดนี้มันจะ เออ ให้สุดขนาดไหน นะ เออ แนะนำเล่นคนเดียวเนี่ย เอ้ย หน้าสวยว่ะ วายมาอย่างงี้ วายมาอย่างงี้ วาย อืม เจ ต่อเนื่อง คิวมาครับ คิวมาต่อเนื่อง อ่ะ เอาเรื่องว่ะ วันนี้ ค่อนข้างที่จะ แตก เวลามันแตกนี่ก็แตกหน้าสวยเลยทีเดียว อืม อยากเห็นแปะนอนมาอีก ตอนนี้ก็จัด Caishen Wins ยาวๆนะ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผม เล่น Caishen Wins ทุนน้อยแบบนี้ โอเคผมก็จะเล่นต่อไปนะ เออ ถ้าอยากให้เปลี่ยนเกมก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลย อยากให้เล่นเกมอะไร แต่ว่าตอนนี้ Caishen Wins มันกำลังให้ครับ เออ ให้ เออเคว่ะ สวยนะ ก็ดูกันไป ก็ขึ้นมาแปดร้อยกว่าบาทแล้วนะ เออ ค่อนข้างที่จะมาไกลเลยทีเดียว กับทุนหกสิบสองบาท เออ เคมาอย่างนี้ เออ ให้ตายเถอะ อืม อ่ะ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักนิดสักหน่อยนั่นแหละ บ้า เจ โอ้เข้า scatter ว่ะ เอาเรื่องว่ะ มาหมุนตัวคูณก่อน จะติดไหมนะ จะติดไหมนะ เออ เจอ step เก๋าคมหน่อยเป็นไงล่ะ อืม สวยงามครับ สวยงาม เริ่มเลย <laughs> ไม่กล้าเสียครับของฟรี เผื่อมันแตกให้ เออ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็รอดูจนจบนะครับ เพราะว่าจะมีกิจกรรมช่วงท้ายคลิปให้เพื่อนๆได้ เล่นกัน โอเค สำหรับชาว เก๋าคมทีวีทุกท่านด้วยนะครับ หรือว่าคนเข้ามาใหม่ โอเค ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับ เออ ฝากดูทุกคลิปด้วยครับ อ่า จะมี มาเล่นเกมอะไรให้ดูอย่างเงี้ย เออ ฝากติดตามด้วย อื้อหือ ของฟรี ของฟรี <laughs> ยังได้อยู่ว่ะ สี่ร้อยแปดสิบ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา พันสาม ละ ก็หมุนกันไปเรื่อยๆก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อน เวลามันมาเดี๋ยวมันมาเองแหละ เออ เอ้ย แปะนอนมาอีกแล้ว สวยงามครับ เออ นี่แหละสิ่งที่อยากเห็น อืม สวยงาม สวยงาม บ้า scatter โอ้โห ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ แทบที่จะไม่ต้องซื้อฟรีสปินเลยทีเดียว ฮะ สลับสลับนะ สลับตัวหมุนแล้วก็หมุนไปที่ตัวคูณ เออ ยังรอด มา ขอตัวคูณเยอะๆหน่อย คลิปนี้ โอ้โห ว่ายังไม่ขาดคำ ทำเออทันขาดคำนะครับ อืม หมุนติดซะละ อ่ะ ซื้อฟรีสปินแม่งเลย โอ้ สวยนะ scatter ห้าตัว โอเค อ่ะ เสียดายว่ะ ของฟรีแม่ง โอ้ ติดม่วงตลอดเลย เดี๋ยวผมจะหาวิธีที่แบบ คลิปต่อไปจะไปหาวิธีแบบ เออ หมุนยังไงไม่ให้มันติดม่วง อ่ะ ต้องมีสูตรแล้วแหละ เออ จะมาซื้อฟรีสปินแล้วมาหมุนอย่างงี้ ติดอย่างงี้ มันก็ไม่ได้นะ โอเค เอาแค่นี้พอนะ โอ้ สวยงามครับ เปิดแรกได้ดี เออ มาอีก อ่า เอาไงล่ะทีเนี้ย ซื้อฟรีสปินไปพันหนึ่ง ต้องมีอะไรให้เซอร์ไพรส์แหละ ช็อตนี้ เออ ถุงอ่างเปามา อืม โอเค รางวัลเมกะแปดร้อยสี่สิบบาท อ่า ถ้า แตก ถ้าไม่แตกก็อย่าให้มันเสียทุน อย่าเสีย ที่มันซื้อไปเมื่อกี้แล้วกัน เออ ให้มันอยู่ทุนอะไรอย่างเงี้ย จะได้ซื้ออีก อ่า อย่าไปยอมแพ้มัน เออ นั่นไง เออ ยังไงเนี่ย ยังไง เออ อ่ะ ช็อตสุดท้ายเอาสักหน่อย มาอีกไหม โอ้โห โอเค ก็ได้กำไรมานะ สองพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เออ โอ้ ก็ค่อนข้างที่จะมาไกลพอสมควรเลยนะ ทุน หกสิบ บาท อ่า ทุนน้อยก็เล่นได้นะ เออ ไม่ใช่ ทุนเยอะจะได้เสมอไป อ่า ทุนน้อยก็ได้เหมือนกัน อืม คิว เจ ครับ เจ เจ ลุอย่างงี้ โอ้ มัน ค่อนข้างที่จะไม่คอมโบต่อเนื่องเลย มันถ้ามันแตกก็แตกเลยทีเดียว อ่ะ เจอเบนละร้อยละ เป็นไงล่ะ อ่ะ จัดให้ดู จัดหนักกันเลยทีเดียว อืม เบนละร้อยมันจะต้อง เอมาอย่างงี้ เจ เค เออ คิว scatter โผล่มา เหมือนจะโผล่มาอีกนะ เมื่อกี้ เออ เห็นไหม เออ มารอตารอใจนะครับ scatter เนี่ย โอ้โห ชิงฉับตับชิง ทั้งแถบเลยเมื่อกี้ เอาเรื่องอยู่นะ เบ็ดละร้อย อุ้ย มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน ตอนนี้ก็สามพันแล้วนะ เออ ห้าพันไม่น่ายากนะแบบนี้ เออ แต่ว่าคลิปนี้ ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรนะ เล่นให้ดูเฉยๆ เออ โอ้โห โอ้ scatter เหมือน จะมาอีกนะ เหมือนจะมาฟรีอีกนะเมื่อกี้ ประทัดแตกนะ เออ ชิงฉาบ สิบ อืม ถ้าสิบมานะเมื่อกี้เนี่ย เค โอ้โห สวยงามครับ สวยงามครับ เนี่ย scatter เหมือนจะมา เออ ซื้อฟรีสปินเราดีกว่า เฮ้ย ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะ มา รอบนี้ผมจะลองเสี่ยงให้มัน ให้มันแบบ เออ ให้ได้ตัวคูณเยอะๆหน่อย โอ้ สวยงาม ถ้าผ่านคูณสิบหกมาได้ก็ ไม่น่ายาก โอเค ไปสลับไปที่ตัวหมุนนะ อืม เออ สวยสวยสวย คูณยี่สิบไปเลย แบบนี้ อย่าไปกลัว เออ มา สนุกแล้วครับเพื่อนๆ งานนี้ ถ้าได้คูณยี่สิบแบบนี้ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน สิบสี่ ฟรีหมุนนะ กับ คูณยี่สิบ มา มันก็ต้องแตกบ้างหรอวะ แตกรางวัลใหญ่ๆอ่ะ เออ คูณยี่สิบขนาดนี้เลย เออ สิบ มา คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะ เออ ตอนนี้ก็ยาวแหละ เล่นไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว กับทุน หกสิบสอง บาทเนี่ย เออ โอ้โห เปี้ยงเดียวครับ ท่านผู้ชม โอ้โห เอาเรื่องนะ โอ้โห ตอนนี้ขึ้นไป ห้าพัน แล้วนะ เหลืออยู่แปดฟรีหมุน โอ้โห เนี่ย ซื้อฟรีสปินแบบ เยอะแล้วก็ เอ่อ หมุนให้มันคูณยี่สิบ ค่อนข้างที่จะ คอมโบแบบแตกเยอะอยู่นะ เออ เออว่ะ ได้ได้ได้ แบบนี้ หมื่นไม่น่า ไม่น่าที่จะไกลตัวแล้วแหละ หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้ สวยนะ สวยนะ เล่นแบบ ช็อตเนี้ย เล่นคลิปนี้วันนี้ โอ้โห ค่อนข้างที่จะ คุ้มอ่ะ อือหือ เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะ เออ ว่ามันเป็นยังไง มา มาดูเงินรางวัลรวมนะ โอเค หกพันหกร้อยแปดสิบ อ่ะ ตอนนี้ก็ เจ็ดพัน ละ เอ้ย อีก เจ็ดพันเก้า อีก อีกไม่กี่บาทก็ถึงหมื่นละ เอาไงต่อ จะเล่นอีกไหม เพื่อนๆ ผมจะเล่นอีกไหม เล่นดีไหม หรือว่าจะสุดแค่นี้ โอเค งั้นผม พอแค่นี้นะ เออ ได้ มันค่อนข้างที่จะได้เยอะแล้ว สำหรับวันนี้ ก็ น่าจะพอแค่นี้แหละ เออ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้แหละ วันนี้ โอ้ ค่อนข้างที่จะแตกดีอยู่วันนี้ ส่วนกิจกรรมนะ เออ ผมขอแค่ ยี่สิบ คอมเมนต์ ผมจะสุ่มแจกเครดิตฟรีนะ เออ ขอแค่ ยี่สิบ คอมเมนต์ เออ ใครก็ได้ เดี๋ยวผมสุ่มแจกเอง อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกัน